เจ้าแขวงสวรครคเขตประกาศให้ทุนเฮียนคูห่าห้อยสี่สิบเจ็ดคนเพื่อสร้างขูรุ่นใหม่เจ้าแขวงสวรครคเขตได้ประกาศมอบทุนการศึกษาให้นักเฮียนที่จบสั้นมอเจตถึงห่าห้อยสี่สิบเจ็ดคนเพื่อเข้าเฮียนต่อสายขูโดยเมื่อวันที่สิบตุลาที่ผ่านมาท่านบุญโจมอุบลประเสริฐ เจ้าแขวงสวรรณเขตได้ลงพื้นที่วิทยาลายัยครูสวรรณเขตเพื่อประกาศข่าวดีนี้จุดประสงค์ของนโยบายนี้คือต้องการสร้างครูรุ่นสืบทอดที่มีคุณภาพมีความหู้ความสามารถเพื่อที่จะกลับไปยกระดับการศึกษาให้กับเด็กทั้งในตัวเมืองและโดยเฉพาะในยิงในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลนอกจากนี้ ท่านเจ้าแขวงยังให้ทิศน้ำต่อเวียงงานการศึกษาโดยเน้นนักในประเด็นหลักคือ 1. ยกระดับคุณภาพครูและหลักสูตรให้ทันสมัยตอบโจทย์สังคม 2. ระดมสุมสนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนห่วมในการสุขยุ่งให้เด็กเข้าห่งเฮียนและ 3. จับบททีมไผไว้าช่างหลังโดยมอบให้เจ้าหน้าที่ทุกคนห่วมมือกันเพื่อให้เด็กในพื้นที่ห่างไกลทุกคนได้หาโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ทางเจ้าแขวงและหน่วยงานต่างๆยังได้มอบอุปกรณ์การเฮียนมูลคากัวหาส0บล้านกีบป้มเฮียน3ามห้อยหัวและข่าวสารอีกหนึ่งต้นเพื่อสนับสนุนวิทยาลัยขูท่ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้เพื่อบรรพาดข่าวสารดีๆจากพวกเฮา Target Magazine